A Dusty Trip จะเป็นหนึ่งในแมป Roblox ที่ผมเห็นว่ามันดูน่าสนใจดี ก็เลยกะว่าเดี๋ยววันนี้จะมาลองเล่นดูแล้วกันนะ มาตอนนี้เราก็อยู่ในเกมกันแล้วนะ ซึ่งวิธีเปิดประตูเนี่ยที่ผมดูมาก็จะเป็นการกดค้างใช่ไหม แล้วก็ยืด ยืดไปข้างในวะยืดเป็น <laughs> แขนลูฟี่เลยเฮ้ยแหมบอกเลยว่าแขนตัวละครเกมนี้นี่ ยืดมาก ยืดได้แบบ <laughs> มาถึงแล้วก็ใส่ล้อไปก่อน ใส่ล้อให้ครบ4อันนะ รถจะได้สามารถวิ่งได้ เอ้า เอาเฮ้ยทำไมล้อจม <laughs> ล้อจมทรายไปเฉยเลย นี่ก็จะเป็นประตู ประตูนี่ เอาไปใส่ในรถได้ ไม่ใช่ใส่ในรถสิ ใส่ข้างรถ แหมใส่รถนี่แปลกๆแล้ว นี่แล้วก็สามารถแปะได้ <laughs> แปะได้ ยังไม่ใส่นะแต่แปะไว้ก่อน ล้ออีกอันนึง อยู่ตรงนี้ มาแล้วก็จะเอาล้อมาใส่เอาไว้ตรงนี้ ปึ๊บ นี่ มันจะได้ดูเป็นรถหน่อย ส่วนเครื่องยนต์ก็ตรงนี้เลย ไปวางไป ถัดมาก็จะเป็นเรเดียเตอร์ น่าจะเป็นหม้อน้ำ เราก็จะเอามาใส่เอาไว้ตรงนี้ นี่ เอ้ยไม้นี่เราสามารถเก็บได้ด้วยเนี่ย เอาไว้ทำอะไร ทำอะไรไม่รู้เราแปะไว้ก่อน <laughs> แปะไว้ทำไมก็ไม่รู้ ตัวนี้ก็จะเป็นประตู แล้วประตูมันติดยังไง ประตูมันไม่ขึ้นให้ติดแฮะ อ๋อ เนี่ยได้แล้วได้แล้ว ส่วนอีกข้างนึงก็เอามาแปะไว้ตรงนี้ นี่ก็จะเป็นไฟรถ ไฟรถแล้วก็จะเอาไปแปะไว้ตรงหน้ารถ เป็นตรงนี้ เอา ทำไมมันไม่ขึ้นให้ติด เนี่ย ดูเป็นรถขึ้นมาหน่อย แต่ข้างหลังนี่คืออะไรเนี่ย มารถเราก็สามารถไปได้แล้วนะ แต่ว่าเราจะเอาของขึ้นรถก่อน เอากล้วยแปะไว้ตรงรถแล้วกัน นี่แปะไว้เลย <laughs> เอากล้วยแปะรถเอาไว้ มา ตอนนี้เราก็พร้อมออกรถกันแล้ว ประตูนี่เปิดออก เปิดประตูออก แล้วก็เข้าไปนั่ง แล้วก็ปิดประตู จากนั้นก็สตาร์ทรถด้วยการกดตัว R นี่ มาว่ะ รถติดแล้วว่ะ แล้วก็ดึงเบรกลง นี่ นี่แล้วก็สามารถไปได้แล้ว ไป เราจะไปได้กี่เมตร กี่กิโลเมตร เดี๋ยวมาลองดู ผมว่าน่าจะไปไม่ได้ไกลนะคิดว่า เพราะจากทักษะการขับรถของผมที่ช่ำชองมากเลย แหมตรงนี้โอ้โห มีหินด้วยเว้ย อยู่ซะข้างทางเชียว อยู่ซะแบบ น่าชนมาก มันอยู่แบบ อยู่ติดถนนเลยอะ ส่วนข้างหน้านั่นมันไม่ติดถนนแล้ว มันอยู่กลางถนนเลย <laughs> อยู่กลางเลนเลย มาขับมาเรื่อยๆเราก็จะเจอกับบ้าน ซึ่งบ้านไอตัวเนี้ยผมไม่รู้มันจะสู้ยังไงนะไม่ค่อยอยากจอดเลย แหมทางนี่มันช่างไอ้นี่เสียเหลือเกินขรุขระมาก ขรุขระคดเคี้ยว แน่แม่มีการแอบด้วยเว้ยหิน ถ้าชนนี่บอกเลยว่าตุ้มตามแน่นอน เฮ้ยแต่ข้างหน้านั้นอะไรวะน่ะทำไมอยู่อย่างนั้นน่ะ นี่หลบลงข้างทางเลย ผมนี่ลงข้างทางเลย ไม่ค่อยอยากชนสักเท่าไหร่ ชนนี่เป็นเรื่องใหญ่ แต่ว่าไปเกมนี้มันก็ชิลเหมือนกันนะเนี่ย ชิลเปล่าวะ แหมข้างหน้านี้ อุ้ย เฮ้ยเดี๋ยวมันโดนด้วยเหรอ โอ้โหล้อผม โห ตอนกลางคืนแบบนี้มันคงไม่มีอะไรโผล่มาใช่ไหม สวยละ ล้อหลุดกี่อันเนี่ย ล้อหลุด3อัน ชิบหายแล้วแล้วผมเจอแค่อันเดียวคือตรงนู้น แม่ลุงนี้ผมน่าจะหักลงข้างทางไม่น่าแบบเฉียวๆเลย <laughs> โฉบทีเดียวเป็นเรื่องเลย ไอ้กันชนนี่มีไว้ทำหอกอะไรวะเนี่ยมันไม่ได้ช่วยเลยเลย ชิบหายแล้วไอ้ปัญหาหลักเลยเนี่ยหาล้อไม่เจอล้ออยู่ไหนวะเนี่ย แหมดูจากมุมสูงนี่จะเห็นอะไรไหมเนี่ย เฮ้ยนั่นใช่ล้อปะ โอ้โหแล้วมืดแบบมืดตื่อเลย มืดแบบมองไม่เห็นอ้าวโอ้โหล้อก็แย่แล้ว มาผมกลับเข้ามาแล้วเมื่อกี้หาล้อไม่เจอเลยยอมแพ้ มาเปิดประตูโอ้โหแขนถ้ามันจะยืดได้ขนาดนี้นะโอ้โหรอบนี้ได้คันสีฟ้าว่ะโอเคเดี๋ยวผมขอประกอบรถก่อนนะ ทุกคนครับผมเจอปัญหาใหญ่แล้ว คือประกอบรถมาตั้งนานแต่ไปไม่ได้เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่า ล้อมันจม <laughs> เฮ้ยล้อขึ้นมาก่อน แม่ รู้สึกว่าผมนี่จะมีปัญหากับล้อเหลือเกินนะ มารอบสองนี่ไม่รู้ว่าจะไปได้ไกลถึงไหนผมยังไม่เคยใช้วอลเลยเนี่ยมันใช้ยังไงวะ อ๋อหาอะไรเหรอหา supply อะไร อันนี้เหมือนจะเป็นอาหารอันนี้จะเป็นเครื่องยนต์ใช่ไหมอันที่สองอันที่สามก็จะเป็นเหมือนปั๊มน้ำมันเผื่อน้ำมันหมด งั้นเดี๋ยวผมจะลองกดไปที่ตรงปั๊มน้ำมันแล้วกันนะ ไม่รู้ว่าจะเจออะไรหรือเปล่า โอ้โหเจอดิเจอ buy Robux เนี่ย เฮ้ยนี่บ้านเหรอเนี่ย ฟาร์มได้ใช่ไหม ฟาร์มได้แต่ว่าผมไม่รู้ว่าจะสู้กับไอ้ตัวข้างในยังไงไงประเด็นอะประเด็นหลักปัญหาใหญ่ นี่รอบนี้ผมจะไม่พลาดแล้ว ผมจะขับแบบระมัดระวังไม่ให้ชนหิน เนี่ยอย่างก้อนข้างหน้าเนี่ยเดี๋ยวผมจะลงข้างทางแทนแล้วผมจะไม่โฉบเหมือนตาก่อน อุ้ยแต่เหมือนรถมัน drift วะเนี่ย พอลงทรายปุ๊บรถ drift เลย อันแน่หินรอบนี้ไม่โฉบรอบนี้ไม่โฉบรอบนี้นี่บอกเลยว่าลงข้างทางเน้น safe เน้นปลอดภัยไว้ก่อน ผมรู้สึกว่าน้ำมันกำลังจะหมด เดี๋ยวผมต้องหาที่ฟาร์มแล้ว อ้าวน้ำมันหมดชิบหายแล้ว โอ้โห น้ำมันหมดทิ้ง โอ้โหไอเสานี่ แล้วมันอยู่บ้านตรงนี้วะเนี่ยเฮ้ย มาอยู่อะไรตรงนี้ อยู่ซะถูกที่ด้วยนะ เนี่ยแต่รอบนี้ล้อผมยังมองเห็นล้อไง รอบนี้ที่บอกเลยว่าประกอบได้แน่นอน พอล้อยังอยู่ อุ้ยอ๋อชิบหายแล้วมันเข้าไปขัดกัน เฮ้ย เฮ้ยติดชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วมันติด แหมต้องดึงออกมา ไปติดล้อเข้าไป ล้อยังอยู่ครบไง รอบนี้ยังรอดรอบนี้ยังรอดยังไปต่อได้ยังไปต่อได้แต่ว่าน้ำมันเนี่ยเอายังไง ที่ฟาร์มก็ไม่มี ล้อจมไม่เป็นไรเอาออกได้ ตรงนี้หม้อน้ำแหมลืมแล้วเกือบลืมแล้วโอ้โหน้ำมันก็หมดล้อก็ติดอยู่ข้างล่างหยิบยากซะด้วย เอายังไงดีกินกล้วยแล้วกัน กินกล้วยแก้เครียดโอเคผมคงต้องยอมแพ้แค่นี้แหละโอเคก็ถ้าเกิดชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะผมเดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายผมไปเจอกันทุกคนบ๊ายบายบ๊ายบายแหมยอมแพ้และน้ำมันก็หมดล้อก็ติดอยู่ข้างล่างอีกรู้สึกว่าผมนี่จะมีปัญหากับล้อมากเลยนะเนี่ย